โอ้ ฟ้าสางหลังฝนตก สวัสดีจ้าทุกคน พบกับช่องทออันหัวหญ้าเกษตรนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่คูสระนะคะ เมื่อเช้าเนี่ย ไม่ใช่เมื่อเช้านะคะ ฝนตกแรงมากเลยนะคะ อันนี้เพิ่งหยุดไป ตอนนี้เรามาอยู่ที่คูสระทุกคนดูบรรยากาศรอบๆ ฟ้าสางหลังฝนตกนะจ๊ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เรามาดูปลานะคะ ทุกคน ฝนมันตกแล้วปลามันขึ้นมานะคะ หรือว่าเราจะเรียกว่าปลามันบืนขึ้นมานะคะพี่น้อง ฝนมันตก แล้วทีนี้อันปลาเข็งมันบืนขึ้นมานะคะ ปลาเข็งหรือว่าปลาหมอนะคะ มันบืนขึ้นมาหาน้ำนะคะ มันข้ามมา เฮาก็เลยลงมาเบิ่งว่าปลามันจะขึ้นมาหลายบ่นะคะ ตอนนี้มีปลาอยู่ในถังของเราแล้วนะคะ ก็จุดไฟไล่ยุงนะคะ ยุงเยอะมากเลยทุกคนดู ต้องใส่หมวก ใส่เสื้อแขนยาว ใส่รองเท้าบูทมาด้วยนะคะ ยุงเยอะจริงๆนะคะทุกคน คนดูข้างหลังมีแต่ป่านะคะ ตรงคูสระของเรา เดี๋ยวเราเตรียมคุมาด้วยนะคะ นี่ค่ะ ถังใบ โอ้โห หน่อไม้อะไรใหญ่มากทุกคน อันนี้หน่อไม้ที่คูสระของเรานะคะ อันนี้เราเดินลงมาที่บริเวณคูสระด้านล่างของเรานะคะ ก็จะมีหน่อไม้นะคะ ตรงบริเวณคูสระก็จะมีหญ้าขึ้น มันก็จะรกๆหน่อยนะคะ เวลาเดินเข้ามาตรงนี้หรือว่าเดินป่าต้องใส่เสื้อแขนยาว กางเกงขายาว หมวก ป้องกันยุงลายนะคะ แล้วก็รองเท้าบูทนะคะ ป้องกันสัตว์แมงป่องทุกอย่างนะคะ สัตว์อันตราย สัตว์มีพิษนะคะ อันนี้เป็นที่เลี้ยงหมูเก่าของเรานะคะ ตอนนี้ไม่มีหมูแล้ว ขายไป 2-3 ปีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปดูเห็ดปวกนะคะ ที่คูสระของเรานี่เอง ไปดูกันว่ามันจะมีเห็ดปวกหรือเปล่า ปีนี้ทุกคนเห็ดปวกมันออกเยอะมากๆเลยนะคะ ใครไปหาก็ได้นะคะ ได้เต็มตะกร้าเศษเสื้อผ้าเลยนะคะทุกคน เขาหามาขายแล้วก็แพงมากเลยนะคะ เห็ดปวก
เห็ดปวก เจอเห็ดปวก นี่
พุ่นดอกนี่
เอาออกทุกทีบเนาะ
ทุกทีบจังได๋ ฝุ่นตกตลอด
กิโลละ 400 บาทนะจ๊ะ เห็ดปวกตอนนี้ เห็ดปวกแพงแพง
ฝังตั้งหลายเทื่อแล้วบ่ทั่วทีบเลย
แพงกว่าเนื้องัวเนื้อควาย
บ่เห็นห้อยเขาขุดฝังจน
อุ้ย ขาขาด มันเป็นหยังเหลือนี่
ที่คู่ละร้อยเอาเองนะ
เห็ดปวกชนิดนี้เราจะใช้มือดึงไม่ได้นะคะ
โอ้
เราต้องมีเสียมหรือว่ามีพร้ามีมีดหรือว่าไม้นะคะ
โอ้
งัดลงไปที่ดินแล้วก็
ดอก
จิ้มขึ้นมาแบบนี้นะคะ
หมื่นครั้ง
ขาจะยาวมากๆค่ะ
ปวดมันเดินทาง
ต้องใส่ไม้จิ้มมาเข้าสุด ว่าน่ะแล้วเขาถึงถือเสียมเนาะ
ผู้ใดที่เสียว
คนไปหาเห็ด
นี่เห็นบ่เสื้อมัน
ทุกคนดู
อยู่ในเจ้าปวกนี่
สมเขาเอิ้นเห็ดปวกอันนี้เห็ดปวกอีหยังเนี่ย ขาเงา เดี๋ยวนี้กำลังออกหลายเลยนะคะผู้ใดไปก็ได้เป็นตา เนี่ยเสื้อปวกมันบ่เนี่ยเสื้อปวกบ่ สีขาวๆเบิ่งนั้น
โคนปวกครับไปข้างใต้
โอ้ยเนี่ยปวกอยู่หม่องใดเห็ดก็ออกอยู่หม่องนั้นอุ้ยนี่กำลังจะออกกำลังพ่น พ่นเห็นบ่โอ้ มันต้องมีไม้จิ้มเดี๋ยวไปดู อ๋อนี่เด้ มองเห็ดออกนะทุกคน ฝังอยู่ดินไปเลย ถมไว้
สะสม
โอ้ยยังจะออกอีกอยู่ด้วยน่ะทั้งแต่น่ะเป็นโกนเลย เป็นหยังเนี่ย
เกียร์แล้วดอกนี้
เดี๋ยวก็จะออกอีก
เพิ่งนี่มันออก ทีละดอกสองดอกมาโดนแล้วมันดูออกอยู่
อันนี้อยู่คูสระ
มันหาครบ
อยู่คูสระของเราเองนะคะ ปีนี้เห็ดปวกหลายออกหลายหลาย ออกปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวมันก็จะเบิดแล้วมันก็จะห่วยแล้วนะคะฝนห้ำ เริ่มแก่แล้วนะคะนี่พอได้แกง แพงคักเด้อพี่น้องโลละ400 บาท โอ้ยยุงก็หลาย เบิดหรือยัง เนี่ยกำลังเป็นตุ่มๆ โอ้ ผมไว้
นี่
ใส่
ตัวสายนี่แสดงว่ามันต้องมาตามหากอันนี้ ต้องใส่ตรงโพง
สามหมู่ สามหมู่หมู่ละ 4-5 ดอก ขาดแล้ว โอ้ย โอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง นี่บ่เสื้อมันนะทุกคนดูปวกนะคะ นี่ปวกรังปวก ฝนห้ามันก็เริ่มเฒ่า เห็นบ่นี่เฒ่าแล้วก็บ่เอานะคะ แก่แล้วก็ไม่เอาฝังไว้
ไปโดนแล้ว นี่ ต้องฝังไปมันถือตัวปวกถ้าบ่ถือตัวปวกมันก็บ่ไปเวลามัน
กลางปวกมันตัวอันเดี ตั้งแต่นั้น
มันสิออกอีก เสีย
เดี๋ยวก็จะออกอีกนี่ มีอีกหรือเปล่า มันต้องออกอีกแหละ
ออกอยู่
ต้องหาไปเรื่อยๆนะคะอันนี้อยู่ใต้ต้นมะม่วงเลยปวกฮอดไซมันก็ออกฮอดหันนะคะดู โพ้นปวกนะคะนี่ พอได้กิน เดี๋ยวยางไปหาอีกก่อน เดินไปดูอีกก่อนนะคะเผื่อเจออีก ออกหลายหลายเห็ดปวกเลย สะออนคืออย่างนี้ทุกคน เอ้าเจออีกแล้ว ปีนี้ออกหลายครั้งนะคะ โอ้โห นี่เห็นอีกแล้ว
นี่ดิ
โอ้ย อุ้ย กำลังตูมโอ้ยนี่นี่นี่ โอ้ยทางใต้มันก็น่าจะออก ใบใหม่มันถม
ก็บ่ออกไปตามดอก
บ่จิ้มเห็นไหม
พี่ก่อนเดี๋ยวมีอีก ตูมบอกเป็นสาย
ออกเป็นคันคันเห็นดอกหนึ่งแล้วออกเป็นหมู่ใหญ่เลยนี่ หมู่ละเป็น10เป็น 20ดอกนะคะได้เป็นตา
ฝากกดติดตามช่องพระอาร์ตหัวย่าเกษตรด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของเรานะคะ สวัสดีค่ะ